สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมนัดวันอาทิตย์มีเตะกัน4คู่และก็มีโปรแกรมของทีมหัวตารางอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมไหนสะดุดบุรีรัมย์พร้อมที่จะทำแต้มเพื่อความต่อเนื่องในการที่จะทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวรู้กันนะครับผมสรุปตารางคะแนนให้ด้วยว่าบุรีรัมย์จะนำคู่แข่งเพิ่มเป็นกี่คะแนนถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเปิดมาเจอช่องบอลไทยของเรานะครับแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นทุกคอนเทนต์ที่เราโพสต์ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกประตูทุกไฮไลท์ทุกสถิติถูกรวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับไปเริ่มที่ศึกดาร์บี้แมตช์ของอีสานครับนครราชสีมาอันดับ12เปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูง11ตัวจริงของทางโคราช 4-4-2 ประตูเป็นพิสารดอกไม้แก้วคู่เซนเตอร์ณัฐพงษ์สายริยากับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแบ็กซ้ายทิติทุมพรขวาเป็นเดชาสร้างดีคู่กองกลางครับดิแลนเดอร์บรูเกอร์กับนฤพลอารมณ์สวะปีกซ้ายอดุลฮาฟิดบือไรเฮงปีกขวาอามาดูออตตาร่าแล้วก็คู่ศูนย์หน้าเป็นความเม่คาริคารีกับณัฐชัยศรีสุวรรณบุรีรัมย์ทีมเยือน 4-4-2 เหมือนกันนะครับประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินคู่เซนเตอร์พันษาเหมิบูลกับเรบินซูลากาแบ็กซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนขวาเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมคู่กลางรัตนากรใหม่คามิกับธีรทรบุญมาทันปีกซ้ายอายุมาซิก้าปีกขวาสุปโชคสารชาติและคู่ศูนย์หน้าสุประชัยใจเด็ดกับโจนาธานโบลิงกิครับครึ่งแรกเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็บุรีรัมย์เริ่มจับจังหวะได้และพวกเขามาได้ประตูขึ้นนำนาที 28 ธีรทรเนี่ยวางยาวจากกลางสนามเลยนะครับทะลุแนวรับของทางโคราชและเป็นโจนาธานโบลิงกิครับหลุดเข้าไปกระดกบอลข้ามศีรษะของพิสารดอกไม้แก้วเข้าไปแล้วก็สกอร์ไหลเป็น 2-0 ด้วยในช่วงท้ายครึ่งแรกนาที 44 จะอุ้มคนเดินครับแทงทะลุช่องให้กับสุประชัยใจเด็ดหลุดเข้าไปงัดบอลผ่านพิสารดอกไม้แก้วเป็นลูกที่ 12 ของเขาในซีซั่นนี้และแอสซิสต์ที่ 2 ของธีรทรในเกมนี้นะครับเป็นจังหวะที่พิสารเองก็ออกบอลพลาดด้วยนะครับจ่ายไปให้กับธีรทรแบบนี้ก็เสร็จเลยแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังท้ายเกมครับนาที 80 บุรีรัมย์พวกเขาทิ้งห่าง 3-0 เป็นประตูปิดท้ายด้วยนะครับสุภโชคสารชาติขยับออกมาเล่นริมเส้นแล้วก็เปิดครอสเข้าไปสุดสวยให้สุพนัทเหมือนตาน้องชายสัมผัสแรกครับลงมาจิ้มบอลเข้าไปจบเกมบุรีรัมย์ชนะไปขาดลอยด้วยสกอร์นี้หลังเกม มาซาทาดะอิชิบอกว่าไม่ว่าบุรีรัมย์จะเจอทีมไหนก็ตามไม่มีคำว่างานง่ายสักครั้งซึ่งก็พยายามทำหน้าที่ด้วยการคว้าชัยชนะเก็บ3แต้มให้ได้อย่างต่อเนื่องเกมนี้การไม่เสียประตูถือว่าเป็นเรื่องที่ลูกทีมทำได้ดีและขอชื่นชมทุกคนเพราะว่าหลังจากได้ลูก1และลูก2ทุกคนยังมีความกระหายในการทำประตูเพิ่มจากนี้ไปต้องการ3แต้มในทุกๆเกมซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายและไม่ได้มองว่าตอนนี้ห่างคู่แข่งกี่แต้มหรือว่าเหลืออีกกี่เกมจะได้แชมป์ไม่ได้มองตรงนั้นและเชื่อทุกคนในทีมก็คิดเหมือนกันก่อนที่จะมาคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาก็เคยมองว่าสุภชัยใจเด็ดนั้นเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงก็หวังว่าจากนี้ไปในเกมที่เหลืออาร์มจะมีโอกาสเป็นดาวซันโวของไทยลีกได้ส่วนการเปลี่ยนมาเล่นกองกลางของธีราทรบุญมาทันโค้ชมาสะก็เสริมว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ตัวของธีราทรเพียงคนเดียวว่าจะต้องเล่นตำแหน่งนี้ซึ่งทุกคนมีส่วนร่วมกับทีมหมดพยายามจะปรับเปลี่ยนผู้เล่นทุกคนให้ทำหน้าที่และผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดในการเตรียมทีมและในตอนนี้การเตรียมทีมสู้ศึก AFC Champions League ก็ไม่ได้มองเพียงแค่รอบ Play-off แต่มองไกลถึงรอบแบ่งกลุ่มก็จะพยายามแก้ไขปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นด้วยโคราชเองก็เป็นเกมที่สู้ได้เท่าที่สู้กันนะครับแต่คู่แข่งก็มาพร้อมจริงๆการพ่ายแพ้นัดนี้ก็ไม่ใช่ทีมไม่ดีนะครับแต่บรรยากาศตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะข่าวลือต่างๆมันบั่นทอนจิตใจคนทำงานเหลือเกินแม่ทัพออกไปรบพาทีมไปถึงรอบรองชนะเลิศบอลถ้วยแต่กลายเป็นรอวันโดนเชือดหัวใจแกร่งแค่ไหนก็คงไม่ใช่ครับจากนี้ทัพแมวสู่โลกแห่งความจริงอยู่ห่างจากโซนแดง3คะแนนถ้ายังไม่รวมใจกันแล้วก็เลือกที่จะกดดันคนทำงานกันเองก็กลัวว่าจะเหนื่อยกันยาวนะครับส่วนบุรีรัมย์ของอิชิอิมาพร้อมครับมีความมั่นใจเล่นแบบมีเป้าหมายที่สำคัญเล่นไปสักพักพอนำห่างได้จำลองเข้าสู่แท็กติกไว้เพื่อรอแข่ง AFC Champions League ในรอบเพลย์ออฟที่จะไปเยือนแดกูที่เกาหลีใต้จำลองเหตุการณ์เล่นรับแล้วก็รอสวนกลับไปในตัวและผมอยากสังเกตนะครับลูกนำ 1-0 อิชิและบุรีรัมย์รู้ว่าจะโจมตีเจ้าถิ่นอย่างไรเริ่มต้นในการเล่นงานเซนเตอร์ฮาล์ฟของโคราชจากการวางบอลยาวข้ามลายกองหลังที่ชอบดันสูงในภาพจะเห็นเลยนะครับว่าธีราทรวางบอลไปให้กับโบลิงกิไปใส่สกอร์ซึ่งเหมือนกับเกมที่โคราชเนี่ยเสียให้กับขอนแก่นจากปานเดชาส่งให้กับอีฟสันเมโลหลุดไปยิงเป๊ะๆเลยครับนี่แหละการศึกษาคู่แข่งของบุรีรัมย์ก็เล่นแบบรู้ทั้งเราและก็รู้ทั้งเขาไม่ว่าเซนเตอร์ของสวัสดิ์แคทจะเป็นใครชารีคาฟณัฐพงษ์สายริยาหรือว่าเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนี่คือความละเอียดที่บุรีรัมย์เคี่ยวจริงๆเดี๋ยวจัดให้ย้ำแผลเดิมซึ่งเกมนี้ครับธีราทรแต่ละพาสก็สุดมากๆขยับมาเล่นกองกลางแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งตามธรรมชาติแต่คลาสฟุตบอลของอุ้มก็ต้องสู่ฮกครับแอสซิสต์ไป2ลูกหน้านิ่งมีสมาธิเป็นผู้นำแบบที่ไม่ต้องใส่ปลอกแขนน้องๆในทีมก็ยอมรับเพราะฝีเท้ามันคมจริงๆเท่ากับว่าปราสาทสายฟ้าทำแต้มขึ้นจ่าฝูงแบบห่างๆสบายใจครับ2เกมต่อไป เล่นที่ช้างอารีนาเจอราชบุรีและก็ชลบุรีก่อนไปเยือนแดกูถ้าติดเครื่องยาวและได้สกอร์นำเร็วจากนี้ซ้อมจำลองเหตุการณ์รับแล้วก็โต้ได้สบายจริงๆคู่ต่อมาการท่าเรืออันดับ8เปิดแพสเตเดียมพบกับสมุทรปราการซิตี้ทีมอันดับ15สิงห์เจ้าท่าประเดิมโค้ชแขกวิรยุทธ์บินอับดุลเลาะห์มานะครับหลังจากที่โค้ชอู๊ดสราวุตรีพันธ์นั้นขอลาออกไปโค้ชแขกก็เป็นผู้ช่วยและขึ้นมารักษาการตรงนี้ไปก่อนประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภาครับ4กองหลังอดิศรพรหมรักกับธนบุญเกษารัตน์ยืนเซนเตอร์แบ็กซ้ายเควินดิรมรำขวาเป็นฟิลิปโรเลอร์ส่วนปีกซ้ายนะครับบดินทร์ผาลาขวาประกรณ์เปรมพักคู่กลางการนรินทร์ถาวรศักดิ์กับสรรเสริญลิ้มวัฒนะแล้วก็คู่ศูนย์หน้าเซโกโซเรสกับเนลสันโบนิยาส่วนทีมเยือนเขี้ยวสมุทร 4-4-2 เหมือนกันนะครับปฏิวัติคำไหมคู่เซนเตอร์เป็นศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์กับอาริสซาลิโฟวิชแบ็กซ้ายกิติพงษ์แสนสนิทขวาเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์แล้วก็คู่มิดฟิลด์ครับยูโตะโอโนะกับนพพลพลคำปีกซ้ายเควินอินเกรโซขวาชัยวัฒน์บุราณและคู่ศูนย์หน้าชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์กับซามูเอลโรซาครับเริ่มเกมครึ่งแรกไป9นาทีนะครับท่าเรือเนี่ยเกือบจะนำเร็วเหมือนกันเนลสันบูนิยานะครับได้ซัดด้วยขวาแต่ว่าบอลมันชนเสาและก็นาที 14 มันกลายเป็นว่าทีมเยือนสมุทรปราการมาขึ้นนำเฉยเลยครับแนวรับของท่าเรือสกัดกันไม่ขาดชยวัฒน์ศรีนาวงศ์เนี่ยได้บอลจากชัยวัฒน์บุราณแล้วใจเย็นพอนะครับล็อกหลบผู้เล่นของเจ้าถิ่นก่อนจะยิงเข้าไปแบบนิ่มๆจากนั้นนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกประกรณ์เปรมพักได้กดฟรีคิกระยะประมาณ25หลาแต่ว่าบอลดันไปชนเสาครับก่อนที่ครึ่งหลังกลับมานาที 56 จะเป็นทีมเยือนทิ้งห่าง 2-0 อีกชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์เนี่ยไปดักบอลจากบดินทร์ผาลาที่เล่นพลาดง่ายเกินนะครับคืนหลังตรงนี้แล้วก็เสียบอลกลายเป็นว่าชัยวัฒน์ก็ปาดเข้าไปปั้นคืนให้กับชัยวัฒน์บุราณวิ่งมาชาร์จเข้าไปไม่เหลือครับและนาที 74 สถานการณ์ของท่าเรือก็ยากขึ้นไปอีกครับหลังจากเหลือผู้เล่น10 คนจากจังหวะที่เซโคโซเรสเล่นนอกเกมชักศอกใส่นพพลพลคำก่อนถูกผู้ตัดสินเช็ค VAR ให้ใบแดงไล่ออกจากสนามทันทีและนาทีที่ 93 ท่าเรือก็มาเหลือ 9 คนอีกครับอดิศรพรหมรักไปเข้าบอลหนักใส่ชาตรีรัตนวงศ์และก็ถูกใบแดงไล่ออกไปอีกคนหนึ่งก่อนจบเกมสมุทรปราการบุกมาชนะ 2-0 ก็ปลดล็อกคว้าชัยบนไทยลีกรอบ 13 เกมได้สำเร็จการท่าเรือออกสตาร์ทได้ดีนะครับตอนแรกก็มี shape เกมอยู่แต่พอเสียประตูไม่มี shape ไม่มีทรงไม่มีทีมเวิร์คครับนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับจากการเล่นในเกมนี้ของสิงห์เจ้าท่าไม่มีอะไรเลยนะครับก็ไม่แปลกที่ทางโค้ชอุสราวุตรีพันธ์จะชิงขอลาออกไปก่อนและสถานการณ์ตรงนี้นี่บอกเลยนะครับการมาขัดตาทัพของทางโค้ชแขกวิรยุทธ์บินอับดุลรอฮ์มานก็มาได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละครับและผมบอกเลยว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทันในช่วงเวลาณขนาดนี้สภาพนี้นะครับโค้ชใหม่ ใครมารับงานก็ยากและผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้ารับหรอกครับถ้าเป็นโค้ชใหม่อิชิมาตอนนี้ยังเหนื่อยเลยครับผมบอกตรงๆนี่คือเรื่องจริงที่พวกเราก็เห็นกันอยู่และมาดามแป้งก็ทำตามทีมโค้ชทุกอย่างหมดแล้วนะครับเรียกกินข้าวเรียกคุยตามโค้ชอู๊ดร้องขอเพื่อละลายพฤติกรรมก็แก้ไม่ได้ตัวไทยตัวต่างชาติเล่นสีเสื้อเดียวกันแท้ๆแต่ดูไม่เอากันแล้วครับผมว่าของแบบนี้มันหลอกกันไม่ได้นะครับแฟนบอลในสนามเขาก็ดูออกและอย่างที่ผมเคยบอกกลิ้งศิวกรนักเตะหมายเลข16ของทีมที่อยู่มานานอาจจะถูกมองว่าเป็นลูกรักแต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ในแบบที่แฟนบอลคิดเสมอไปแต่ดูทรงจะเป็นตัวแบกทีมซะด้วยเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่หายไปหรือเปล่าลองย้อนไปดูครับการท่าเรือเวลามีและไม่มีศิวกรจะเห็นความแตกต่างแค่ไหนเช่นเดียวกับเกมนัดนี้ศิวกรโกซุนกีไม่มีชื่อแดนกลางของการท่าเรือแพ้ทุกกระบวนท่าคือเอาจริงๆนะครับขนาดกลิ้งกับโกเนี่ยลงพร้อมกันยังแทบจะสู้ลำบากเลยช่วงหลังแต่อย่างน้อยจังหวะคุมเกมเซตบอลบุกยังดูไหลลื่นกว่าบ้างในบางทีซึ่งเอาตรงๆที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ตัวเดิมนะครับผมอยากให้เปลี่ยนแปลง line up ของการท่าเรือพวกตัวจริงอยู่แล้วแต่มันก็น่าแปลกว่าคนที่ได้โอกาสก็ดันไม่โชว์ผลงานของตัวเองให้มันดีครับไม่โชว์ว่าตัวเองมีดีอะไรออกมาเพื่อให้การแข่งขันแย่งตำแหน่งในทีมมันเข้มข้นแต่นี่อะไรครับแทบไม่ได้สร้างความแตกต่างเลยเกิดอะไรขึ้นเวลานี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ passion เอาแค่เรียกฟอร์มส่วนตัวรายบุคคลของแต่ละคนกลับมาให้ได้ก่อนก็พอครับตอนนี้มันเหมือนกับเกม winning อะครับวันนี้ค่าพลังนักเตะหัวตกหมดไม่มีความมั่นใจทีมเวิร์กไม่ต้องพูดถึงแล้วลูกที่เสียก็เสียแบบงงๆใบแดง VAR ก็ชัดเป๊ะๆไร้ข้อปฏิเสธโซเรสก็คือโซเรสในจังหวะแบบนี้ครับถามจริงๆทำเพื่ออะไรและเกมนี้การท่าเรือก็แพ้ทุกอย่างหมดเลยจากนี้ครับเกมที่เหลือของสิงห์เจ้าท่าเป้าหมายจบ1ใน4เพื่อเป็น Big 4หรือว่าลุ้นไป AFC Champions League สภาพนี้เรียนตามตรงนะครับคงไปถึงยากก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าความกระตือรือร้นในห้องแต่งตัวและบรรยากาศในการฝึกซ้อมมันสะท้อนผลงานการแข่งขันในสนามออกมาแล้วว่านี่คือปัญหาที่มันฝังรากลึกมันคือพฤติกรรมที่ยากจะแก้ไขครับมันสะสมมาหลายปีก็หวังว่ามาดามแป้งจะใช้ช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาล7เกมทลายมันให้ได้แล้วกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความรักและเป็นกันเองที่ให้กับนักเตะบางคนอาจจะไม่ได้ช่วยให้เขากระหายที่จะเล่นให้ตราสโมสรที่อยู่บนหน้าอกมากพอลองคิดดูนะครับบอร์ดบริหารทีมใจดีขนาดนี้ให้ทุกอย่างกับทีมแล้วทำตามใจให้แฟนบอลให้ใจนักเตะให้ความสุขสบายค่าเหนื่อยก็ไม่ใช่น้อยๆแต่เล่นแบบไม่เอากันเลยชั้นเชิงทีมใหญ่หายไปไหนหมด character ความเป็นผู้ชนะไม่มีเสียประตูเดินแหงนหน้ามองฟ้าบางคนเดินคอตกแทนที่จะส่งสายตากระตุ้นเพื่อนๆให้สู้ใหม่ถ้าให้มองในแง่วิกฤตนะครับเมื่อภายใต้วิกฤต ไม่สามารถพลิกเป็นโอกาสได้ก็เอาเวลาจากนี้ให้โค้ชได้ตัดตัวได้ดูคนเพื่อเลือกนักเตะที่ใจพร้อมจะไปต่อกับทีมในฤดูกาลหน้ายังดีกว่าทำบอลยุคนี้อย่าใช้เพียงแค่ความรู้สึกว่าเขาอยู่กับทีมมานานเพราะเขารักทีมบางทีมันก็ไม่ใช่ครับเพราะคุณเองก็จ่ายเงินเดือนเขานะมันไม่ช่วยแล้วครับดูจากแมตช์นี้แล้วต่อให้กลับมาชนะรวดในเกมที่เหลือผมก็สนับสนุนให้สร้างทีมใหม่แล้วครับส่วนทีมเยือนสมุทรปราการได้ปลดล็อกบอกตรงๆนะครับไม่รู้ว่าเล่นดีหรือว่าคู่ต่อสู้ แม่ไร้คำบรรยายจริงแต่สิ่งที่เห็นคือเขี้ยวสมุทรเล่นแบบมีวินัยมีความอดทนรอชิงจังหวะความผิดพลาดของเจ้าถิ่นตลอดรอคู่แข่งบุกใส่แล้วก็รอสวนกลับเอาตรงๆนะครับถ้าคมกว่านี้มีไหลมากกว่า2ลูกกลายเป็นว่าแพทสเตเดียมไม่ใช่นรกทีมเยือนแล้วครับแต่กลายเป็นสนามปลุกผีให้ทีมท้ายตารางจากนั้นไปที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเมืองทองยูไนเต็ดอันดับ6ที่ไม่มีลูคัสโฮชาที่ติดโทษแบนเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดอันดับ5เมืองทอง 4-1-4-1 ของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับประตูสมพรยศ4กองหลังเจสเปอร์นีโฮมกับชาติชายแสงดาวคู่เซนเตอร์แบ็กซ้ายวัฒนากรสวัสดิ์ละครแบ็กขวาบุญทวีเทพวงศ์ส่วนตัวรับนะครับตัวโฮลดิ้งบอลเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ตัวรุกพิชาอุทรากับธีรพลยอดเย้ยปีกซ้ายสดอมีซาเยฟขวาเป็นวิลเลียมป๊อปแล้วก็ศูนย์หน้าเฮนรี่อานิเยเชียงรายทีมเยือน 3-4-3 นะครับประตูสรานนท์อนุอินทร์3กองหลังชินภัทรลีออกบรินเนอร์เอริเก้และธนศักดิ์ศรีใสส่วนคู่มิดฟิลด์ศิวกรเตตระกูลกับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลปีกซ้ายสนุกการถิ่นจอมขวาวสันต์โฮมแสนและ3ประสานแดนหน้าซ้ายฟิลิปเป้อโมริมขวาโกเฮคาโตะแล้วก็กองหน้าอัครวินสวัสดีคู่นี้มาเข้มข้นในช่วงครึ่งหลังนะครับนาที60เชียงรายเกือบขึ้นนำพิธิวัฒน์วางเท้ายิงซัดลูกนี้บอลพุ่งชนคานอย่างจังเลยก่อนที่กิเลนผยองจะมาขึ้นนำครับในอีก4นาทีต่อมาวีรเทพวางยาวตัดแนวรับเชียงรายบุญทวีเทพวงศ์ครับสอดขึ้นมาแล้วก็ปาดให้กับเฮรี่อานิเยเหยียดขาชาร์จโล่งๆลูกนี้เข้าไปและนาที68กวางซงได้ลุ้นตีเสมอนะครับสีโรดเปิดบอลเข้าไปให้กับเกตเตอร์สันเอี้ยวตัวยิงเน้นๆซัดเต็มๆครับแต่ว่าสมพรยศเซฟไว้ได้ยอดเยี่ยมและท้ายเกมนาที 84 เมืองทองดันสกัดบอลกันไม่ดีจนาตาแวซูราจ่ายบอลทะลุแนวรับไปให้กับเกตเตอร์สันหลุดกับดักล้ำหน้าแล้วก็ล็อกหลบสมพรยศยิงเข้าไปไม่เหลือครับเชียงรายบุกเสมอ 1-1 เมืองทองเกมนี้มาริโอก็สั่งลูกทีมเดินหน้าบุกใส่ทันทีพยายามจะเซตบอลขึงในแดนของเชียงรายแต่ว่าตลอดครึ่งแรกเจ้าถิ่นไม่สามารถเจาะโซนเข้าไปเล่นในพื้นที่หน้าลายเกมรับของเชียงรายได้เลยนะครับแม้ว่าจะสลับเอาแนวรุกต่างชาติทั้งซาดอมีซาเยฟวิลเลียมป๊อปลงมาล้วงบอลต่ำครึ่งหลังในเมืองทองก็เร่งขึ้นด้วยการพยายามใช้บอลยาวข้ามแนวรับมากขึ้นและมาได้ผลในลูกที่ออกนำ 1-0 จังหวะที่วีรเทพเนี่ยวางไปให้บุญทวีหลุดเข้าไปนั่นแหละครับแต่ว่าในช่วงท้ายเกมที่โดนเชียงรายเป็นฝั่งบุกหนักใส่เมืองทองก็สวนไม่ขึ้นเลยนะครับเมืองทองเนี่ยไม่ได้อยากจะรับแต่พวกเขาเนี่ยดึงโมเมนตัมในช่วงนั้นกลับมาไม่ได้เลยฝั่งเชียงรายผู้มาเยือนก็ให้อัครวินสวัสดีออกสตาร์ตำแหน่งกองหน้าไปก่อนในช่วงครึ่งแรกเขาว่าเก็บบอลสร้างโอกาสให้กับทีมได้ดีแม้ว่าจะต้องเล่นเกมรับเป็นส่วนใหญ่โซนรับ 5-3-2 ของเชียงรายในเกมนี้แน่นมากเลยนะครับ compact พื้นที่หน้าลายกองหลัง และก็มิดฟิลด์3คนยังสลับกันเดินหน้ามากดดันใส่ตัวเซตบอลของเมืองทองได้ดีมากด้วยหลังโดนออกนำไปก่อนเชียงรายก็ใส่เกียร์เดินหน้ากดดันทันทีตลอด 20 นาทีที่เดินหน้าลุยเต็มตัวด้วยการยืน 3-2-5 แบบเต็มพื้นที่เกมรุกพวกเขาก็กดจนเมืองทองไม่สามารถสวนกลับออกมาได้เลยจบเกมคุณภาพที่สู้กันโดยแท็กติกวิธีการและความอดทนแบบไม่มีช่วงไหนของเกมที่น่าเบื่อเลยเมืองทองเนี่ยดูจะผิดหวังเล็กน้อยที่ทำได้เพียงแค่1แต้มในบ้านของตัวเองและไม่ชนะใคร3นัดติดอยู่อันดับ 6 ของตารางต่อไปส่วนฝั่งเชียงรายเก็บ1แต้มนอกบ้านนะครับขยับขึ้นไปอันดับ4ตามหลังท็อป 3 เพียง2คะแนนนี่คือตาอยู่จริงๆมาเงียบๆไม่สนอะไรสนแค่ตัวเองครับคู่สุดท้าย BG ปทุมอันดับ3ที่ได้มาโกโตะเทกุรามุริลงประเดิมคุมทีมนัดแรกแต่ไม่มีธีรศิลป์แดงดาและประสิทธิ์พดุงโชคที่มีอาการบาดเจ็บเปิดบ้านเจอกับสุพรรณบุรีอันดับ 13 ที่ไม่มีไดโลอัลเวสกองหน้าตัวเก่งและธนาเศรษฐ์สุจริตที่ติดโทษแบนรวมถึงปิยชนกดาริศที่ติดสัญญายืมตัวจาก BG ด้วยนะครับ11ตัวจริงของเจ้าถิ่น 4-4-2 ประตูเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกคู่เซนเตอร์อิรฟานฟานดี้กับอันเดสตูนเยสแบ็กซ้ายอภิสิทธิ์โสรดาขวาเป็นสันติภาพจันง่อมคู่กลางชวัฒน์วีรชาติกับสารัตอยู่เย็นปีกซ้ายเอเนสโตภูมิภาแล้วก็ปีกขวาสุมัญญาปุริสายส่วนคู่ศูนย์หน้าวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกับเดียโก้หลุยส์ซานโตครับสุพรรณเนี่ยมาเกมรับเลยนะครับ 5-4-1 ประตูสาวิทขำเปี่ยม3เซนเตอร์ครับจองอัญชรณัฐพลมาลาพันธ์แล้วก็สลิงคานพรหมสุภะแบ็กซ้ายวีรวุฒิกาเหยมแบ็กขวาจักริดเวชพิรมส่วน4มิดฟิลด์คู่กลางธนพงษ์บุญทัพกับลอสเซมี่คาราบูเอปีกซ้ายสันติภาพราชนิยมปีกขวาเนี่ยจริงๆใช้วิลเลียมเอริเก้แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นฤทธิพรหวานชื่นครับคู่นี้เกมมาออกรถออกชาติในช่วงครึ่งหลังนะครับนาที51สุบัญญาตามมาเก็บบอลจังหวะ2จากกลางสนามแล้วก็ลุยมาสุดเส้นหลังผ่านบอลเข้าไปนะครับลึกไปถึงเสา2มีดิโอโก้หลุยส์ซานโตอยู่เน่งๆก็เติมขึ้นมาแปเข้าไปง่ายๆครับ BG ขึ้นนำ1-0 จากนั้นโอกาสทองของทีมเยือนนาที59วิลเลียมเอริเก้เนี่ยลากลุยเดี่ยวแหวก2เข้ามานะครับก่อนจะจ่ายให้กับทางสันติภาพยิงในกรอบเขตโทษนะครับได้โอกาสโล่งๆแต่ซัดลูกนี้ข้ามคานแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับและท้ายเกมนาที96มีลูกแถมครับดิโอโก้หลุยส์ซานโตจะผ่านเข้าในแต่บอลเนี่ยไปโดนมือของณัฐพลมาลาพันธ์ผู้ตัดสินเป่าให้ BG ได้จุดโทษและเป็นดิโอโก้ยิงปิดเกมให้กับ BG ปทุมชนะไป 2-0 ก่อนจะไปติดตามคอมเมนต์หลังเกมนะครับผมขอพูดถึงผู้โชคดีคนแรกจากกิจกรรมคิดไซด์โค้ง X โกหมึกเชียร์บอลไทยแบบ Exclusive นะครับแน่นอนใครที่ติดตามดูคลิปของคิดไซด์โค้งหรือว่าติดตามในช่องทาง Facebook แล้วการไลฟ์ของผมเนี่ยนะครับผมจะบอกเสมอว่าถ้าคุณเชียร์บอลไทยคุณต้องนึกถึงโกหมึกเท่านั้นและผู้โชคดีคนแรกที่ร่วมกิจกรรมกับเราก็คือน้องมาวินพงสุทธิยากรนะครับได้โอกาสไปดูบอลแบบ Exclusive เลยนะครับเดินทางมาจากสมุทรสาคร แล้วก็ได้สิทธิ์เข้าชมเกมที่ BG Stadium ในห้อง VIP เป็นแขกสุดพิเศษเลยนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายภาพกับ 2 นักเตะ BG อย่างชิดชนก แล้วก็เจนรบ พร้อมกับนั่งกินขนมโกหมึกตลอดทั้งเกมแบบไม่อั้นด้วย จะฟินขนาดไหนไปฟังความรู้สึกของน้องกันหน่อยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางรายการคิดไซด์โค้งและก็โกหมึกนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทำให้ผมได้รับ ประสบการณ์ในห้อง VIP ของสนามลีโอสเตเดียม ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ
อ่า
รู้สึกใหญ่โต มากครับ มีขนมให้กินด้วยครับ
อืมของกินเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าบัตรปกติ ครับในระดับหนึ่งครับผม ก็อยากจะฝากให้ผู้ที่สนใจนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมของทางโกหมึกและคิดไซด์โค้งนะครับ เพียงคุณซื้อยอดสะสมมากที่สุดคุณก็จะได้รับประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับผม
ส่วนใครที่อยากเป็นผู้โชคดีท่านต่อไปก็ไม่ยากเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่แล้วครับ คุณเพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็สแกน QR Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้ของโกหมึกนะครับ คุณจะมีโอกาสได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีมาเยือน BG Stadium ในเกมสำคัญวันที่ 2 เมษายนนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย BG จะเล่นเกมเยือนเป็นส่วนใหญ่ จะกลับมาเล่นในบ้านทีเนี่ยเจอการท่าเรือวันที่ 2 เมษายนนะครับ ดังนั้นระหว่างนี้ครับคุณมีเวลาเยอะมากในการที่จะเข้าไปดูสินค้าของโกหมึกนะครับซึ่งจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษ คุณพิมพ์บอกไปเลยว่ามาจากคิดไซด์โค้งจะได้โปรโมชั่นที่ถูกกว่าห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อทุกอย่าง ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปเลือกของให้เปลืองค่ารถค่ารานะครับดูตรงนี้เลยแล้วคุณก็ซื้อไว้แล้วก็สะสมยอดไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 30 มีนาคมนะครับใครที่มียอดซื้อเยอะที่สุด คุณก็จะมีสิทธิ์ได้ตั๋วในการเข้าชมแบบ VIP เลยนะครับ 2 ที่นั่ง ก็เอาเพื่อนเอาพ่อแม่พี่น้องไปได้นะครับ ได้ 1 คนมีผู้ติดตาม แล้วก็จะได้ถ่ายภาพกับนักเตะขอลายเซ็นพร้อมกับนั่งดูใน box VIP กินขนมโกหมึกแบบไม่อั้นส่วนรางวัลที่ 2 ถึงรางวัลที่ 6 ของยอดซื้อนะครับ ก็จะได้บัตรเข้าชม 5 รางวัล รางวัลละ 2 ใบ ไปดูในโซน W นะครับ ซึ่งก็อยู่ล่าง Box VIP ไม่เยอะ เป็นโซนที่น่าติดตามมากๆนะครับ และเป็นเกมที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะดูกับการทำงานของโค้ชเทกุ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ถ้าเกมมันดีขึ้นเรื่อยๆ แฟนบอลก็อยากจะเข้าชมในช่วงโค้งสุดท้าย เพราะว่าเป็นช่วงที่ BG กำลังจะเตรียมตัวแข่งขัน AFC Champions League ด้วยนะครับ และที่สำคัญอันดับ 7 ถึงอันดับ 10 ของยอดซื้อนะครับ ถ้าคุณซื้อแล้วไม่ได้ตั๋วไปดูนี่เลยครับ นี่เลยผมมี box set ให้จากของโกหมึกนะครับ ของข้างในเนี่ย ก็จะมีขนมของโกหมึกหลายแบรนด์ด้วยกันนี่ครับ ตัวอย่างเช่นนี่เลย มีของเยอะแยะเลยนะครับนี่เยอะแยะหมดเลยเดี๋ยวแจกให้ถึงที่เลยนะครับก็แจกให้ส่งถึงบ้านแน่นอนจำนวน4รางวัลนะครับนี่คือสิทธิพิเศษจากทางโกหมึกนะครับที่นำมาให้คุณผู้ชมที่ตามฟุตบอลไทยนะครับอ้าวเดี๋ยวยังไงนะครับพูดถึงลูกค้าไปแล้วนะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับต้องยอมรับเลยว่าขอบคุณจริงที่เข้ามาดูแลคิดไซโค้งนะครับเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันดีกว่านะครับว่า BG ปทุมกับการมาของเทกูซังผมมองเห็นอะไรกับการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับสิ่งแรกที่มองเห็นเลยก็คือ shape เกมครับค่อนข้างจะชัดในเรื่องของการเคลื่อนที่และการยืนตำแหน่งเกมรับก็ cover สอดประสานกันได้ดีเกมรุกเนี่ยเคลื่อนที่เน้นเล่นเป็นกลุ่มดูเหมือนจะเซตไปเซตมาไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเผลอเมื่อไหร่จะโดนแทงทางลึกทันทีซึ่งผู้เล่นหลายคนเปลี่ยนมิติการเล่นไปเลยครับโดยเฉพาะในรายของสุมัญญาที่ถูกมองว่าฟอร์มตกในยุคก่อนหน้านี้กลับมามีชีวิตชีวาเฉยเลยก็ทำให้การแข่งขันในทีมตัวจริงเนี่ยผมว่าสู้กันสนุกแน่ตรงนี้ต้องยอมรับว่าเวลาซ้อมเพียงแค่5วันไม่มีทางครับที่เขาจะรู้จักนักเตะทุกคนได้ถ้าไม่ได้การทำงานเพื่อสโมสรของผอ.ง้วนสุรชัยที่ยอมเป็นสายล่อฟ้าจัดตัวหมุนให้โค้ชเทกุได้สเกลตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นจนมาถึงไทยและโดนแฟนบอลกระหน่ำไม่รู้เท่าไหร่แต่ผลลัพธ์หลังจากนี้คงจะเป็นคำตอบในระยะยาวและยังคงต้องเดาว่า11 ผู้เล่นตัวจริงในดวงใจของทางเทกุซังจะเป็นใครก่อนจะถึง AFC Champions League แต่นัดนี้ยังวัดอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะว่าสุพรรณเองก็ตั้งใจมารับต่ำแล้วยังไม่ได้เพรสแดนบนต่อเนื่องดังนั้นโจทย์การแก้เพรสน่าจะถูกปล่อยของในเกมต่อไปกับแบงค็อกยูไนเต็ดซึ่งน่าจะเป็นเกมคุณภาพที่แท้จริงไปฟังสัมภาษณ์ของโค้ชเทกุที่แปลโดยน้องกรอดีตล่ามของอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยกันหน่อยครับ
ครับก็ตั้งแต่เตรียมทีมมาครับก็มีเวลา 5 วันเต็มในการเตรียมทีมนะครับก็คืออยากพยายามทำทีมให้มันแบบมีการประสานงานทำงานกันเป็นทีมมากขึ้น ซึ่ง ผลการแข่งขันแล้วก็รูปเกมวันนี้ก็ได้ตามต้องการระดับหนึ่งครับ ครับก็สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ก็คือทุกคนพยายาม challenge อยู่ครับ ครับก็ตลอดสัปดาห์มาเนี่ยครับหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างย้ำกับทุกคนเวลาซ้อมเลยก็คือการยืนตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของแต่ละพื้นที่และตำแหน่งความสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งตรงเนี้ยครับในเกมวันนี้ทุกคนก็พยายาม challenge ตรงนั้น แล้วก็ทำออกมาได้ดีแล้วครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะพัฒนาไปมากกว่านี้ครับมันก็จำเป็นที่จะต้องพยายามพัฒนาในเรื่องตรงนี้อีกขึ้นอีกมาก ครับก็ถ้าความจริงก็คือสภาพทีมตอนนี้ก็คือมีนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ยังไม่พอที่จะลงทีมแข่งด้วยกันเอง 11 ต่อ 11 เลยครับซึ่ง ความจริงวันนี้20 คนที่ส่งไปก็คือมีอยู่แค่นี้จริงๆครับซึ่งจาก 20 คนนั้นที่เลือก 11 คนนี้เป็น 11 คนแรกก็คือ อันนี้พอประเมินแล้วเป็น 11 คนที่เข้าใจความต้องการและก็แท็กติกที่ต้องการอยู่ครับก็เลยเลือก 11 คนนี้ลงสนามครับ ครับก็ความจริงก็ยอมรับตรงๆว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่กับการได้คุมที่ต่างประเทศแล้วก็ประเดิมสนามด้วยการเล่นในบ้านนะครับตรงนี้เองก็รู้สึกถึงความแปลกใหม่แล้วก็พยายามถ่ายทอดให้นักเตะเหมือนกันว่าแม้จะผ่านอะไรมาบ้างแต่ตอนนี้คือเรามาเริ่มต้นใหม่ให้รู้สึกเฟรชเข้าไว้ตลอดเวลาแล้วก็ตอนนี้ก็ทำได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็คิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ
ส่วนสุพรรณนัดนี้ก็มาแบบเจียมตัวขาดตัวหลักตัวเก่งไปพอสมควรเน้นวินัยเกมรับซึ่งครึ่งแรกทำไว้ดีมากก็สร้างความอึดอัดให้กับเจ้าบ้านพอควรไม่ได้แต้มจากเกมนี้ภาพรวมไม่เสียหายนะครับอเดบาโยยังมีเกมในบ้านอีกเยอะเก็บแรงไว้อัดในถิ่นตัวเองตามถนัดเรื่องหนีตกชั้นงานถนัดของอเดบาโยอยู่แล้วรอติดตามกันต่อไปส่วนตารางคะแนนหลังจากผ่าน23เกมบุรีรัมย์ก็ยังคงทิ้งคู่แข่ง10แต้มแต่ว่ารองจ่าฝูงเนี่ยเปลี่ยนมือแล้วนะครับจากแบงคอกเป็น BG ปทุมนะครับ41แต้มตามบุรีรัมย์10คะแนนที่มี51แต้มอยู่ที่3แบงคอกยูไนเต็ด39คะแนนและโปรแกรมต่อไป BG มีคิวเจอกับแบงคอกด้วยนะครับที่4เชียงรายมาเงียบๆก็รอจ่อแล้วนะครับ37คะแนนชลบุรีตกมาที่5เมืองทองที่6แต่ดูนะครับแต้มไล่กันนะครับตั้งแต่อันดับ4 5 6 7 37 36 35 34แล้วก็โซนล่างสนุกเลยนะครับทีมที่สามารถเก็บ3แต้มได้มีสมุทรปราการมีประจวบสุพรรณสะดุดแพ้ไปโคราชก็แพ้ราชบุรีได้เพียงแค่เสมอดังนั้นเนี่ยนะครับยังลุ้นกันได้ต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มเรดโซนเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นอะไรๆก็เกิดขึ้นได้หลังจากนี้ติดตามให้ดีนะครับบอลไทยช่วงโค้งสุดท้ายมันแน่ๆและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้2ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเรา และก็ YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารับชมช่องของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ